ดึงเข้าเบ็ดครับ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ เบ็ดโก่งครับ เบ็ดโก่ง ติดอีกแล้วครับ ไอช่อนครับ ไอช่อน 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 โอ้โห โอ้โห ติดครับ ติด ติด สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันรอบดึกอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ได้เบ็ดมานะครับ กับเหยื่อฮวกของเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อฮวก ซื้อมานะครับ เหลือจากหลายๆ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็มาลงปักหมายหนองห้วยนะครับ เป็นอ่าวใหญ่ที่เพิ่นลงปลาแล้วนะครับ ลงปลาแล้ว ถ้าถ่ายยามเว็นเนี่ยจะเห็นบรรยากาศของหนองนะครับ อันนี้เดิมจะเป็นหนองจอกนะครับ หนองจอก หนองผักตบนะครับ นี่ครับ เพิ่นรื้อขึ้น ลงแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยมาลองเบิ่งครับพี่น้อง ผ่านไป 1 อาทิตย์ ก็เลยมาลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิมีปลาหลงเหลือบ่นะครับ ปลาธรรมชาติ ปลาดุก ปลาค่อนะครับ ปลาเสี่ยมนะครับ มาลองเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เสียบเหยื่อ เนี่ยครับพี่น้อง เหยื่อฮวกเฮานะครับ ผมเสียบหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้นี่คือเฮาเสียบบ่หลายนะครับ เสียบบ่หลาย เสียบพอ 10 กว่าหลัง 20 หลัง หม่องใดมีหม่องเหมาะอีกก็สิเสียบนะครับ เพราะว่ามันมีหม่องเสียบบ่หลายนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบยามว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็สิยามมื้ออื่นนำนี่ครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวพักกันครับ มาเบิ่งกันรอบยามนะครับ ได้เวลาออกสำรวจนะครับพี่น้อง เอายามรอบแรกกันนะครับ <laughs> ก็คือสิยามรอบเดียวครับ คืนนี้นะครับ รอบเดียวพี่น้อง ย่างบ่ไหวแล้วนะครับ ล้าขา ยามรอบเดียวก่อนนะครับ มื้ออื่นเช้าจั่งมาเบิ่งกันต่ออีกนะครับ นี่สิยามเปลี่ยนเหยื่อไปพร้อม อันใดหล่อนนะครับ อันใดติดกะปลดนะครับ เอา เหยื่อบ่แข็งแรงครับ สงสัยสิได้เปลี่ยนพี่น้อง แข็งแรงปานใด ขออนุญาตเปลี่ยนครับ เอาพี่น้อง มีลุ้นครับ มีลุ้น หลังต่อหน้านี่มีลุ้นครับ ติดปลาพี่น้อง ติดปลา ติดปลาครับ ติดปลา โอ้ ไอช่อนครับ ไอช่อน ไอช่อนพี่น้อง ไอช่อน อู้ อ๋อ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มพี่น้อง เหยื่อฮวกเฮา น้องลงไปหมาดๆ นะครับ โอเคครับผม ติดอีกแล้วพี่น้อง ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับ ไอช่อนครับ ไอช่อน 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 โอ้โห โอ้โห ติดครับ ติด ติด ไอช่อนครับ ไอช่อน โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยครับ ไซส์สวยพี่น้อง ไซส์สวย ฮะ อีกแต้มครับผม รอบดึกครับ รอบดึก อ๋อ สวยๆ ครับพี่น้อง อ๋อ งามเลยครับ โอ้ นึกว่ามันปลาสิหมด มีหลงเหลือนะครับ หลังนี้หล่อนครับพี่น้อง ยังมีปลากินอยู่ครับ หล่อนเลย หล่อนเลย มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้นครับ ดึงเข้าเบ็ดครับ โอ้ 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 ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ เบ็ดโกงครับ เบ็ดโกง มาครับ มา มาลูกมา เรียบร้อยครับผม ไซส์สวยขึ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อ๋อ นะ ตัวงามครับตัวนี้ เอา เหยื่อฮวกเฮาทำผลงานครับ รอบดึกก็ได้ โอเคครับผม สามแต้มพี่น้อง สามแต้มมาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ ปลาค่อ เอา ครับผม ไปต่อครับผม ยังเหลือเบ็ดอีกเคิ่งหนึ่งนะครับ เอา ไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อ ทางนี้บ่หล่อนครับ หลังสุดท้ายบัดนี้ครับ เอา โอเคครับผม หลังสุดท้ายยังทันได้กินครับ โอเคครับผม สำหรับคืนนี้ ปิดจบด้วยสามแต้มนะครับ ไอช่อน ปลาค่อน้อย ค่อใหญ่ ค่อกลางนะครับ มื้ออื่นมาลุ้นกันต่อนะครับ สำหรับคืนนี้ให้พักผ่อนครับพี่น้อง ฝันดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆ พี่น้อง ได้เวลาของการยามเบ็ดนะครับ กู้เบ็ดเฮานะครับ จากหมายมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ก็เฮ็ดผลงานไปอย่างดีเยี่ยมเลยครับ เพราะว่าก็บ่คาดคิดว่าหนองเพิ่นรื้อขึ้นใหม่นะครับ ลงใหม่ก็สิมีปลานะครับ เดี๋ยวมื้อเช้านี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดกันนะครับ อ่ะ ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้อง ทรงติ่งๆ พี่น้อง หลังนี่ ทรงติ่งๆ กงๆ โอ้ ติดปลาพี่น้อง ติดปลา ติดปลาครับ ติดปลา บ่ติงครับ บ่ติง นั่น นั่น เอาแล้ว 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 ปลาเสี้ยมน้อยครับ ปลาเสี้ยมน้อย หนึ่งแต้ม หนึ่งผลงานครับ เสี้ยมน้อย เอา เก็บแต้มพี่น้อง เอาหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้ก็ทรงมีประเด็นครับ โอ้ย เหยื่อบ่หล่อนครับผม เห็นติ่งๆ นึกว่ามันติดปลา แท้มันเหยื่อบ่หล่อน เอา กู้ครับ กู้ ลุ้นกันต่อไปครับผม เบ็ดคือเซพี่น้อง เบ็ดคือเซเข้าข้างในครับ โอ้ย สวบบ่ติดอีกแล้ว ปลา ปลากินดีอยู่ครับพี่น้อง หล่อนสุดหลังเลยนะครับ มีเหลือครับเมีย หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายมีเฮครับ ติดพี่น้อง ติด ติด ติดครับ ติด โอ้ ปลาเสี้ยมด้วยครับนี่ ฟังสั้นแหน่จักหน่อยครับ โอ้ เสี้ยมไข่พี่น้อง เสี้ยมไข่ เสี้ยมใหญ่ครับ เสี้ยมใหญ่ โอ้ย มันถืกกัดดินี่ เบิ่งร่องรอยบาดแผลครับ โอ้ พี่น้อง สงสัยมันถืกเบ็ดแล้ว ปลาใหญ่มาสวบมันอีกครับ โอ้ย ตาย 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 เอา เก็บแต้มครับผม เก็บแต้มครับ อ่ะ พี่น้อง เช้านี้ปิดคลิปไปสองตัวนะครับ สมปลาเสี่ยมอย่างเดียวเลยนะครับ ยามมื้อเช้าสำหรับเหยื่อฮวกของเฮานะครับ อันนี้เป็นหนองเพิ่นฮื้อใหม่ครับ ถ่ายเบิ่งยามมื้อเช้าครับ นี่ครับ เพิ่นฮื้อหนองจอกขึ้นแล้วก็ลงปลาไปหว่าง 4-5 มื้อที่แล้วนะครับ พี่น้อง ก็เลยมาเสียบลองเบิ่ง ปลายามมื้อเช้าสวบดีครับ นี่ครับ ปลาขึ้นดีๆ พี่น้อง ก็คาดว่าสิหลงเหลือนะครับ ก็เลยมาเสียบลองเบิ่ง เนี่ยครับ มื้อคืนกับผลงานปลาค่อสามตัว เอา มื้อนี้อีกปลาเสี่ยมนะครับ ยามมื้อเช้า ถือว่าได้อยู่นะครับ บ่แห้งนะครับ ของบ่แห้งนะครับ ถุงบ่แห้งกลับบ้าน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง ลงท่ง Channel ขอบคุณทุกกำลังแรงแฮงใจเด้อครับ กดไลค์ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ เอา พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับรูปแบบการหากินแบบใดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลงท่ง Channel นะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ